สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม สวัสดีชาวสองกันทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วไปของคุณคุณเนาะประจำในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้าง แน่นอนนะคะ อันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลย ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ การทำนายดวงของอุ้มนั้นจะเริ่มแต่พื้นดวงก่อนเนาะ แล้วความรักของคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วอ่ะอุ้มอยากให้คุณดูทางคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะกรอดูตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่บางช่วงอุ้มนึกอะไรได้อุ้มก็พูดพูดไปนะคะคุณกุมมาเดี๋ยวเรามาเข้าสู่พื้นดวงกันก่อนเลยนะคะ จ้า พื้นดวงของชาวราศีกุมและลัคนากุมในช่วงนี้นะคะ คุณกุม ในตอนนี้อุ้มรู้สึกว่าคุณเองอะที่ผ่านมาได้พักมามากละ มันเหมือนว่าตัวคุณเองนั้นจะได้อยู่กับตัวเองนะคะ คุณกุม ได้ทำอะไรที่คุณไม่เคยทำ ได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปเนาะ บางคนไม่เคยได้พักผ่อนเลยก่อนหน้าเนี้ยมันเหมือนว่ามันอ่องๆ no idea รู้สึกเหมือนใบไม้ที่ปลิดปลิวหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ คุณกุมในช่วงจังหวะนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่ช่วงจังหวะที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าในตอนนี้ค่ะทุกคนในช่วงเนี้ยตัวคุณเองนั้นจะมีในเรื่องของการจุดประกาย มีสิ่งใหม่ๆ มีเรื่องใหม่ๆให้คุณได้ทำได้เรียนรู้ได้ศึกษามากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่จัดการตัวเองได้ดีประสบความสำเร็จ มีไอเดีย มีความคิดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของแบบเอ่อครอบครัวนะคะทุกคนเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะไปอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ อยู่กับที่บ้านมากขึ้น แล้วก็ที่บ้านเองจะให้การสนใจในตัวคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณกุมในช่วงจังหวะนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณเองอ่ะจะอบอุ่นจะสบายใจมากยิ่งขึ้น อืม มันเหมือนที่ผ่านมา มันจะได้พิสูจน์แล้วว่าใครกันแน่ที่อยู่ข้างๆเรา ใครกันแน่ที่เป็นคนที่คอยรัก คอยดูแล คอยเอาใจใส่เราจริงๆอะค่ะคุณกุม แล้วในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาปรากฏแล้วนะคะ แล้วในตอนนี้มันเหมือนว่าไม่รู้สิ พอเข้าเดือนกรกฎาคมปุ๊บมันป๊อก มันตกผนึกได้ มันรู้สึกว่าเราเองเป็นแบบนี้ เราควรทำแบบนี้ เราควร หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปอะค่ะคุณกุม ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆ ในการคิดในการวางแผนหรืออะไรยังไงก็ตามนะคะคุณนะ และอย่างหนึ่งคุณมากับไพ่ The Wheel of Fortune นะ ถ้าใครดูเรื่องดวงดาวช่วงนี้อุ้มรู้สึกว่าดาวน่าจะย้ายหมดละ แล้วตัวคุณเองนั้นน่าจะอยู่ในจุดที่เราสามารถฮีลตัวเองได้ เรารู้แล้วว่าตัวเราเองต้องการอะไร อะไรที่เหมาะสมสำหรับตัวเราและควรทำแบบไหนอะค่ะคุณกุม ในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันตกผนึกได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นก็อุ้มรู้สึกว่าแบบไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงอะไรละสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่คนมีคู่นะ เอ๊ะ คนโสดนะคะ แล้วก็คนที่สถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมที่กำลังโสดอยู่ในช่วงนี้ อุ้มรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นก็เป็นไพ่ The Hermit นะ มันเหมือนแบบถามว่าพร้อมไหมในการที่มีคู่ คุณก็จะให้คำตอบมาคำตอบมาว่าพร้อมสิ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ดีเท่านั้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะคุณกุม คุณทุ่มเทมามากๆเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณพยายามที่สุดเท่าที่คุณนั้นจะสามารถที่จะทำได้ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามต่อจากนี้ไป จะต้องเป็นความรักที่แท้จริง ความรักที่มั่นคง ความรักที่มันไม่ใช่ว่าแบบคาดเดาไม่ได้ คาดหวังอะไรไม่ได้ Friend with benefit หรืออะไรพวกเนี้ย คุณไม่อยากคาดหวังอะไรพวกนี้แล้ว ถ้าเกิดมีเรื่องพวกนี้มาอีก ฉันก็คิดว่าก็เอาไว้เป็นตัวเลือกทางเลือกหรือทางผ่านก็พอ เหมือนตัวคุณเองนั้นพยายามที่จะหลีกเลี่ยง ไม่อยากที่จะโฟกัสในความรักมากเกินไป บางทีบางครั้งอะค่ะคุณกุม เราเองเจอกับหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเนาะ หลายๆพลังงาน ในตอนนี้ค่ะคุณกุม คุณสามารถเลือกในการโฟกัสได้ว่าเราจะโฟกัสในสิ่งสิ่งไหน โฟกัสในสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราไหม หรือว่าเราจะไปโฟกัสสิ่งที่ toxic นะคะ และอุ้มเชื่อว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นราศีที่ฉลาดมากๆ แล้วคุณเป็นหนึ่งในราศีที่รักตัวเองมากๆ ดังนั้นอุ้มรู้ว่าคุณเองจะเลือกทางไหนให้กับตัวเองนะคะ อืม อ่ะ ในตอนนี้คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นยังไงอีกบ้างคะเพิ่มเติม จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนคุณใช้ชีวิตเรื่อยๆ ชิลๆมากๆเลยอะค่ะคุณกุม เอ่อ คุณกุมคะในช่วงจังหวะเดือนกรกฎาคมคุณต้องระวังนะ ใครก็ตามที่เป็นคนเก่าของคุณน่ะมีโอกาสที่คนรักเก่าความรักเก่าจะกลับมาหาคุณด้วยนะคะ บางทีบางครั้งอาจจะมีคำพูดคำนินทาหรืออะไรบางอย่างจากเขาที่แบบว่าเออคุณเคยทำให้เขาเสียใจนะ คุณเคยทำให้เขาเจ็บ คุณเคยทำหนึ่งสองสามสี่ห้า อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คุณกุม มันเหมือนยกเมฆทุกอย่างมาแล้วมาโทษที่ตัวคุณไปหมดเลยนะคะ มีไพ่ Page of Swords ขึ้นมาด้วยนะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์ คำพูด การกระทำนะคะทุกคน อ่ะ ถามว่า ในตอนนี้คุณกุมเองอ่ะจะมีคนเข้ามาหรืออะไรยังไงบ้างไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ที่ขึ้นมาคุณมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ใช่อยู่นะคะ คุณกุมในจังหวะของเดือนนี้ แต่เขาก็ยังไม่อยากแนะนำให้คุณมีคู่สักเท่าไหร่นะ อืม โอเคคุณกุม เขาอยากให้ตัวคุณเองนั้นจัดการชีวิตของตัวคุณเองให้ดีมากกว่านี้ก่อน สำหรับมีคนเข้ามาคุยด้วยอะลองเก็บไว้ก็ได้นะ จะแนะนำเป็นชาวธาตุน้ำ คุณกรกฎ คุณมีน คุณพิจิก ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆ ถ้าคนคนนี้คุยกับคุณไปแล้วจนถึงเดือนสิบเอ็ด เดือนนี้ได้ เดือนสิบเอ็ด ของปีนี้ได้ คนคนนี้มีหวังมีแววลุ้นเดินไปหน้าไปกับคุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาคุยๆแล้ว แล้วอยู่ๆก็หายไปหรืออะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร เพราะว่ายังมีไพ่อุปสรรค มีไพ่บททดสอบ เข้ามาในช่วงจังหวะนี้อยู่นะคะสำหรับคุณกุมที่กำลังโสดเนาะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูน่ารักเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความรู้สึกอบอุ่นให้ความรู้สึกปลอดภัยมันเหมือนเป็นคุณแม่คุณพ่อหรืออารมณ์ประมาณนั้นเป็นคนที่ดูแลเราค่อนข้างที่จะดีใส่ใจเราค่อนข้างที่จะดีค่ะเป็นคนที่เหมือนเขามีเซนส์อะไรบางอย่างในตัวเราอะรูปร่างอาจจะมีความอวบๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นคนที่ ไม่รู้อะทุกคนเวลาอยู่ด้วยแล้วแบบมันจะรู้สึกว่าเหมือนเขาคนเนี้ยทุกอย่างมันดูกลมกล่อมไปหมดเลยนะคะยังไงก็ลองคุยดูก่อนนะแต่ว่าไพ่ยังบอกว่ายังไม่อยากให้จริงจังหรืออะไรขนาดนั้นเขาอยากให้คุณโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับเรื่องการงานหรืออะไรพวกนี้ไปก่อนนะคะคุณกุม เดี๋ยวขอลูกเต๋าหน่อยซิลูกเต๋าจะว่ายังไงบ้างนะคะเนี่ยคุณกุมลูกเต๋าที่ขึ้นมาตรงนี้ชีวิตคุณน่ะมันเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำมันเหมือนคลื่นสึนามิที่ถาโถมเข้ามานะคะก่อนหน้านี้เนาะแต่ในตอนนี้เนี่ยอุ้มเชื่อว่าคุณได้รับรู้ทุกเรื่องราวหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงหรืออะไรแบบไหนดังนั้นในตอนนี้เนี่ยคุณรู้แล้วว่าคุณจะจัดการยังไงและคุณควรที่จะทำอะไรแบบไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมที่กำลังโสดนะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต่อที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกุมและลัคนากุมที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะเสียงอุ้มเริ่มไปแล้วนะคะคุณคุณหวังว่าจะอาจจนหมดคลิปได้นะคะชาวราศีกุมอะค่ะทุกคนกับเขาคนนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกถึงเมื่อก่อนนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากงดงามมากสวยมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นไพ่ Ten of Earth เนาะมากับไพ่ King of Fire แล้วก็เป็นไพ่ King of Earth นะคะทุกคนเป็นความสัมพันธ์ที่พอเข้ามาอะค่ะทุกคนมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ตามหาตัวต่อกันมานานมากๆแล้วในขณะเดียวกันพอได้เจอกันปุ๊บมันต่อกันปั๊บแล้วมันเป็นอะไรที่มันเข้าขากันสุดๆเลยอะค่ะทุกคนถ้าไม่ติดปัญหาหรืออะไรยังไงอะอุ้มรู้สึกว่าคู่คู่เนี้ยเป็นคู่ที่สามารถที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าอะไรยังไงได้เลยนะคะคุณนะแต่จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยบางคู่อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะหรืออาจจะเคยรู้จักกันเขาเรียกอะไรนะจากในที่ทำงานอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะคุณคุณแล้วมันมีความผูกพันนะคะคุณพอเจอกันปุ๊บมันรู้สึกถึงความผูกพันมันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครคนไหนหรือว่าอะไรยังไงเลยนะคะคุณกุม อืมแล้วก็ไพ่ประจำตัวกุมที่ขึ้นมาเนี่ยในตอนนี้อุ้มถามหน่อยสิมีปัญหาอะไรยังไงกันหรือเปล่าเพราะชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นไพ่ที่ เหมือนฉันรู้สึกว่าฉันเองอาจจะไม่ดีพอขนาดนั้น ฉันเองอาจจะไม่ได้พร้อมในการที่จะประคองเขาไป หรือฉันเองอาจจะเป็นคนรักที่เข้ามาทำลายชีวิตเขา หรืออะไรบางอย่างในตัวเขาหรือเปล่าอะค่ะคุณกุม บางทีบางครั้งคุณก็รู้สึกค่อนข้างที่จะมันมีทั้งความรักในขณะเดียวกันมันก็มีความรู้สึกที่แบบแอบทุกข์ใจเหมือนกันนะคะคุณกุม ไพ่ของคุณที่ขึ้นมาเนี่ยบอกตรงๆนะ บางคนนะอาจจะไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอุ้มรู้สึกว่าคุณเองอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วก็ได้นะคะคุณกุม แต่ในความสัมพันธ์น่ะบางทีมันจะดูแบบ คุณกับคนนั้นอาจจะห่างๆกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยหรืออะไรยังไงกัน ไม่ค่อยได้ส่งต่อความรักความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ จากทางฝั่งเขาเนี่ยตัวเขาเองอะมันเหมือนว่ามีจิตที่มันผูกพันกับคุณอยู่แล้ว อาจจะผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตเนาะ อดีตอาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน เคยเป็นคนรู้จักกันหรืออะไรพวกนี้กันมาก่อนก็ได้ มันเลยมีความผูกพันขึ้นมา ในขณะเดียวกันนะคะทุกคนเหมือนตัวเขาเองอะก็อยากที่จะประคองคุณไป อยากที่จะมีคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยตัวเขาคนเนี้ยมั่นคงกับคุณเสมอนะ ไม่ว่าเขาได้เจอใครหรืออะไรแบบไหน ตัวเขาเองก็ยังคิดถึงคุณ นึกถึงคุณเป็นอันดับแรกๆตลอดเวลาค่ะคุณกุม แต่ในตอนนี้เหมือนตัวเขาหันมามองคุณแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ต้องการเขาหรือเปล่า อาจจะไม่ได้อยากที่จะเดินไปกับเขาไหม ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็เลยยังไม่อยากที่จะทำอะไรให้มันมากไปมากกว่านี้ค่ะคุณกุม ความรู้สึกมีความชอบความอะไรพวกนี้มี แต่ก็ไม่อยากทำให้มันมากเกินไปหรือให้มันซีเรียสไปมากกว่านี้นะคะ เอ่อ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้นะคะ ในขณะเดียวกันน่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีไพ่ Three of Wands นะคะ ต่างคนต่างต้องการกันและกันมาก มันเหมือนจิตใจข้างในอ่ะมันเรียกร้องเข้าหากันและกัน แต่ไพ่อุปสรรคอะทุกคน <coughs> มีตั้งแต่ไพ่สิบดาบ แล้วก็ไพ่แปดดาบ มันคือไพ่อุปสรรคที่มันหนักมากๆ คุณสังเกตไพ่ใบนี้มันเหมือนเฮอริเคนเลยเห็นปะ โอเคค่ะทุกคน ก็คือว่าความสัมพันธ์เนี้ยเดินได้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหนักมากๆ แล้วบางทีบางครั้งอาจจะต้องใช้ความพยายามมากๆเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าพยายามจริงๆ เปิดใจคุยกันจริงๆ สามารถไปด้วยกันได้ไหม สามารถไปด้วยกันได้ แต่ว่าปัญหาที่ต้องแก้นั้น อุ้มว่ามันไม่ได้แก้ง่ายๆ ไม่ได้จบง่ายๆในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ โอเค ถามว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นยังไงบ้าง เดือนกรกฎาคมนี้ความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นยังไงบ้าง เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยจะได้อยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งเนาะ ดูใจกันทั้งคู่ว่าเราทั้งคู่นะ ต้องการกันมากขนาดไหน มีความรู้สึกผูกพันกันเช่นไรนะคะ คุณคุณเนาะ มันเหมือนจะต่างคนต่างอยู่ ได้ไปคิด ได้ไปทบทวนกันนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่นั้นก็จะได้ตกผลึกกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ถามว่าเดือนนี้ยังไปต่อซึ่งกันและกันได้ไหม ไพ่ที่ขึ้นมา อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อะสามารถยังไปต่อด้วยกันได้นะคะ มีทั้งไพ่ Wisdom แล้วก็จะเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ อุ้มคิดว่าคุณทั้งคู่อะน่าจะไปต่อด้วยกันและกันได้ แต่คราวนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเรียนรู้แล้วก็พิสูจน์กันสักนิดนึงนะคะ คุณคุณจากไพ่ที่ขึ้นมา อืม ระวังอยู่ๆก็บล็อกไป อยู่ๆก็เงียบไป อีกสักพักก็ติดต่อมาใหม่ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการประชดนะคะ การพูดอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ตรงกับใจที่เราอยากที่จะสื่อไปนะคะ ถามว่าตอนนี้กุมเองอะอยากให้เขาทำอะไรเพื่อกุมบ้างนะคะ เป็นไพ่ Ace of Swords นะ กุมอยากให้เขาเองอะหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากให้กุมเองอะแสดงออกว่ากุมเองต้องการเขาไหม อืม อยากให้กุมอยากให้เขาอะแสดงออกว่าเขายังต้องการกุมไหมนะคะ แล้วก็คือชัดเจนกับกุมประมาณไหน รอคุณสักหน่อยนึงได้ไหม รอให้คุณไปตั้งตัวใช้ชีวิตหรืออะไรบางอย่างให้มันมั่นคงมากกว่านี้ค่ะคุณกุม แล้วเขาคนนี้ล่ะคะอยากให้กุมทำอะไรเพื่อเขาอีกบ้าง มากับไพ่ Ten of Wands นะคะ เหมือนเขาคนนี้อยากให้กุมเองนั้น คือ อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าอยากให้กุมเองนั้นแสดงความจริงใจให้กับเขา ตัวเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรพวกเนี้ย อันไหนเป็นเรื่องจริง อันไหนเป็นเรื่องแต่ง อันไหนที่เขาควรที่จะทำยังไง ควรที่จะวางยังไงกันแน่นะคะ ประมาณนั้น ก็คือต่างคนต้องการความชัดเจน ความจริงจัง ส่วนชาวราศีกุมลัคนากุมก็อยากให้คู่ของคุณน่ะรอคุณอีกสักหน่อยนึงได้ไหม ส่วนคนเนี้ยก็แบบว่าต้องการความชัดเจนและจริงจัง แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่มันสามารถจับต้องได้มากกว่านี้นะคะคุณคุณ ประมาณนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มแล้วกันว่าลูกเต๋าคะอยากจะแนะนำหรือทำนายอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาบอกว่าเนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นอะไรบางอย่างที่อีหยังวะนิดนึง บางทีบางครั้งมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นปลายทางสักเท่าไหร่ หรือเห็นปลายทางแล้วมันก็ยังไม่เห็นจุดจบสักที มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะ ในความสัมพันธ์นี้ มันไม่ได้หมายความว่าแป๊บหนึ่งปีสองประมาณสักหกเดือนปีหนึ่งความสัมพันธ์นี้จะดีเลย ไม่ใช่ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์มากกว่านั้น บางคู่อาจจะต้องมาหากัน บางคู่อาจจะต้องมีการเคลียร์กับคนอื่นด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ อันนี้ดวงแบบทั่วไป อุ้มพูดอะไรยังไงไม่ได้เยอะนะคะทุกคน ใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้นะคะ ก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะ รีบด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้างนะ กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครดูทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคอมเมนต์ด้วยนะ ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยสำหรับหมอดูคนนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกุมและลัคนากุมที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย อุ้มถามตรงๆนะ มีปัญหาอะไรกันไหม ทะเลาะกันหรือเปล่า เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย ไพ่แต่ละใบอะค่ะทุกคน เป็นไพ่ที่แบบไม่เอาแล้ว ไม่ฟังแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้ว พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด ฟังอะไรกันไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง The Tower มันเหมือนมีเรื่องที่ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้หวังไว้ หรืออะไรพวกเนี้ย มันได้เกิดขึ้นน่ะนะคะทุกคน แล้วเวลายิ่งคุยกันนะคะทุกคน เห็นไพ่ใบนี้ไหม อันเนี้ยเป็นไพ่ฟ้าผ่านะคะทุกคน อันเนี้ยเป็นไพ่ภูเขาไฟปะทุนะคะทุกคน ปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้นมาหมดเลย <laughs> แล้วก็จะเป็นไพ่เฮอริเคนนะคะทุกคน ดังนั้นแล้วเนี่ยจากไพ่ที่ขึ้นมาในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย อุ้มรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ค่อนข้างที่จะ toxic พอสมควรเลยนะคะคุณคุณ อืม ในตอนเนี้ยอุ้มก็เลยเปิดไพ่ขยายไปว่ายังไงกันแน่ ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะจริงอยู่นะมีไพ่ The Lover ลึกๆแล้ว ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณทั้งคู่รักกันนะคะ คุณกุมคุณรักกันจริงๆ มันมีความรู้สึกที่มันส่งต่อถึงกันและกันจริงๆ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่มันพิเศษกันจริงๆสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ แต่มันเหมือนมีความคาดหวังอะไรบางอย่างอะค่ะคุณ แล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ ความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เอ่อไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะมีในเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาด้วย หรืออาจจะเป็นปัญหาเดิมๆที่อาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็สะสมและอาจจะเกิดขึ้นซ้ำๆหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ Page of Cups นะ แล้วก็จะเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะคะ โอเค อืม ถ้าถามว่าเดือนกรกฎาเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปบ้าง อุ้มรู้สึกว่าคนทั้งคู่อ่ะจะมีเวลาให้กันมากขึ้น ได้พูดได้เคลียร์ใจกันมากขึ้นนะคะ เธอเธอเชื่อในเรื่องของความรักไหมคุณกุม อุ้มเชื่อว่าคุณกับคู่ของคุณน่ะเป็นหนึ่งในคู่ที่มีความรักแล้วก็ความมั่นคงให้ซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ ในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหา มีการเข้าใจผิด มีการรับอารมณ์หรืออะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันแอบ toxic แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆ ในตอนนี้มันเหมือนว่าต้องหาเวลาหาโอกาสหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เราสองคนนั้นได้พักผ่อนได้เขาเรียกอะไรนะ ได้ชุบพลังชีวิตขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งอะค่ะทุกคน และในความสัมพันธ์ในความรู้สึกหรืออะไรก็ดีอะมันจะได้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้นะคะทุกคนนะ ในช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงจังหวะในการที่คุณทั้งคู่นั้นจะได้พิสูจน์รักแท้เนาะพิสูจน์กันว่าจริงๆแล้วอะเราสองคนต้องการกันไหมจริงๆแล้วเราสองคนน่ะรักกันขนาดไหนแล้วอะไรยังไงกันแน่ที่ทำให้เราสองคนนั้นได้รักได้เข้าใจได้เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะทุกคน ประมาณนั้นเนาะ อืม เนี่ยคุณกุมจริงๆแล้วอะจากไพ่ที่ขึ้นมาถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณมากเลยนะ The Sun คุณคือความสุขของเขาไม่ว่าเขาได้เจอใครหรืออะไรยังไงที่ไหนตัวเขาเองก็โฟกัสแต่คุณเขาก็มีความสุขที่เขานั้นได้มีคุณนะคะคุณคุณกุมสำหรับคุณกุมเองแล้วนั้นเนี่ย ไพ่ติดกันอีกแล้วนะคะกุมก็รักเขากุมก็ต้องการเขาแต่บางทีบางครั้งอะบางอย่างมันก็มีอะไรบางอย่างที่กุมรู้สึกว่ากุมอดทนกุมทำอะไรพวกเนี้ยซ้ำๆในหลายครั้งแล้วมันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะกุมอยากจะให้เขาทำอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้างนะ เป็นไพ่ Six of Pentacles นะคะกุมอยากให้เขาคนนี้ทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนให้มันเป็นรูปธรรมมากกว่านี้แล้วชาวราศีกุมและลัคนากุมเองนั้นอยากได้ความยุติธรรมอะค่ะคุณบางครั้งนะอาจจะมีเรื่องของการแบบเป็นเรื่องครอบครัวก็ได้นะบางคนอาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เนาะมีในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่แฟนพ่อแม่เราหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะทุกคนหรือคนข้างบ้านมันเลยทำให้มีการ balance ความรู้สึกกันมีการรู้สึกว่าเฮ้ยเธอรักอันนั้นมากกว่าใช่ไหมเธอโฟกัสอันนั้นมากกว่าใช่ไหมเธอแคร์ฉันบ้างไหมหรืออะไรพวกเนี้ยชาวราศีกุมลัคนากุมอะต้องการความจริงใจจากคู่ของเขานะคะ อืม แล้วคู่ของกุมล่ะคะต้องการให้กุมทำยังไงบ้างในความสัมพันธ์ตรงนี้ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยเขาอยากให้กุมเองนั้นใจเย็นๆและฟังเขาบ้างนะคะเขาเองอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งสื่อสารหรือทำอะไรมันอาจจะเป็นถ้อยคำที่ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่เขาก็อยากบอกว่าตัวเขาเองอ่ะมีความจริงใจให้กับคุณกุมจริงๆนะอยากให้คุณกุมเองนั้นใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆสื่อสารกับตัวเขาอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปประมาณนั้นนะคะอันนี้ไพ่จากทางฝั่งเขาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขอดูลูกเต๋าเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งว่าลูกเต๋าจะว่ายังไงบ้างนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เธอเอ๋ยเห็นไหมทุกคน ลูกเต๋ากับอันเนี้ยขึ้นมาสอดคล้องกันเลยนะคะทุกคน ในตอนนี้บางคนอาจจะรู้สึกถึงความไม่สำคัญ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เราเป็นตัวตลก หรือรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เรา เราไม่ควรอยู่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนว่าเดินไปแบบช้าๆ มองไม่เห็นอนาคต อะไรที่สัญญาก็ไม่ทำ อะไรที่จะทำก็ไม่ทำ ไม่เป็นรูปเป็นร่าง หรืออะไรยังไงสักทีหนึ่ง อะไรพวกนี้ค่ะทุกคน อาจจะต้องระวังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงนี้กันให้ได้นะคะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะคะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะ เริ่มโวยวายละ เดี๋ยวจะไปจัดการ <coughs> อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามอุ้มให้ครบในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ทุกคนกดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะ วันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ถ้าเกิดใครชอบไพ่และลูกเต๋าสวยๆ สามารถติดตามได้นะ อุ้มแนบไปให้ช่วงท้ายคลิปหรือต้นคลิปเนี่ยแหละค่ะทุกคนลองไปดูค่ะ เนี่ยสวยมาก เหมาะกับการเก็บรักษา เหมาะกับการสะสมนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีหรืออาจจะเป็นลูกเต๋านะคะ เผื่อสนใจคนทำอาชีพเดียวกันเข้ามาดูนะ ค่ะ วันนี้อุ้มมีไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีสำรับนี้เนาะ แล้วก็จะมีลูกเต๋าคำทำนายมาแนะนำกับทุกคนเนาะ ไพ่ยิปซีอะค่ะทุกคนในตัวกล่องอะก็จะเป็นกล่องในรูปแบบเขาเรียกอะไร เป็นรูปวาดภาพมืออะค่ะทุกคน เหมาะมากกับการเก็บสะสมสุดๆเลย และอย่างหนึ่งอะถ้าเกิดว่าใครใช้ในการทำนายเนี่ย ไพ่สำรับเนี่ยพลังงานดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไพ่อะค่ะทุกคน ทุกคนดูสิเขาจะมีความโฮโลแกรมเล่นแสงนะคะ texture การจับหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเหมือนกับเวลาเราจับภาพจับงานศิลปะเลยนะคะ ที่สำคัญนะทุกคนคืออุ้มชอบมาก รายละเอียดของไพ่หรืออะไรเงี้ย คือมันจะไม่มีมันจะไม่เหมือนใครอะทุกคน ถ้าคุณเคยจับไพ่ยิปซีมาหลายสำรับอะน้อยสำรับมากๆที่จะมี texture รายละเอียดการแสดงหรืออะไรพวกเนี้ยขนาดนี้นะคะทุกคนเนาะ ในชุดตรงเนี้ยค่ะทุกคนเขาก็จะมีลูกเต๋าคำทำนายให้ด้วยนะคะ เนี่ยลูกเต๋ากล่องลูกเต๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องพี่ผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะคะ กล่องลูกเต๋าอ่ะคือสวยสวยจริงๆนะคะ อันนี้อุ้มชอบกล่องลูกเต๋ามากเป็นแบบ การส่วนตัวเลยนะคะ แล้วในส่วนของลูกเต๋าคำทำนายเนี่ยเขาจะใส่มาในถุงผ้าตรงนี้ด้วย ซึ่งมันจะง่ายมากกับการพกพานะคะ ในส่วนของลูกเต๋าตรงนี้ค่ะทุกคน มันจะมีในส่วนของแบบ เนี่ย คือมันจะแบบสมมติเราจับออกมาหนึ่งอันอย่างเงี้ย เราสามารถอ่านได้เลยว่าอันเนี้ยคืออะไร หมายความว่ายังไง มันเป็น Oracle แบบง่ายๆอะค่ะทุกคน เหมาะกับการพกพา แล้วอีกอย่างที่สำคัญคือเขาจะมีในส่วนของแบบ เขาเรียกไงนะเรืองแสงอะทุกคนมันจะมีความแบบเรืองแสงเดี๋ยวอุ้มขึ้นรูปให้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราทำนายอะค่ะทุกคนมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ยิ่งตอนที่เราปิดไฟจุดเทียนสักเล่มหนึ่งมันเหมือนจิตเราสมาธิเราหรืออะไรตรงเนี้ยมันจะอยู่ในส่วนของลูกเต๋านะคะ มันจะทำให้เราโฟกัสได้ดีมากขึ้น เวลาที่เรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้ลูกเต๋าคำทำนาย Oracle ตรงเนี้ยในการแบบช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ ลิงก์คำสั่งซื้อนะคะทุกคนอยู่ที่ใต้ description box นะ สามารถเลื่อนไปดูคำว่าดูเพิ่มเติมตรงนั้นนะคลิกเข้าไปดูแล้วก็จะมีสินค้าที่อุ้มแนบไว้ให้นะคะ ลิงก์ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ไปทาง Shopee เลย หรือจะไปดูที่แฟนเพจก็ได้ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นแฟนเพจของเขาไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้นะคะ